Plus Comment ครับผม จากเพจ rws ราชดำเนิน World Series อัปเดตเนื่องจากซารันวันทองนะครับ นักชกซุปเปอร์สตาร์จากกัมพูชานะครับ ได้ถอนตัวออกไป เนื่องจากนักชกคนนี้นะครับได้ลงในรายการกุนขะแมในซีเกมนะครับ ลงลงไปในรุ่นนี้แหละครับ ในซีเกมที่จะถึงนะครับทำให้เขาขอบายในเกมนี้นะครับทำให้อีกหนึ่งขุนศึกเพื่อร่วมชาติอย่างมนสมิธนะครับคณสามาขอปราบแชมป์รุ่นไลท์เวทของ rws อย่างลำน้ำมูลเล็ก แทนดูซิว่าสุดท้ายแล้วมนสมิธจะสามารถช็อกโลกปราบยอดมวยชาวไทยได้หรือไม่ ในศึก rws Fight Night รูปโฉมใหม่ใหญ่ขึ้นดีขึ้นแกร่งขึ้นได้ กับช่วงเวลา prime time ที่ดีที่สุดสำหรับคอมวยตั้งแต่เวลา สองทุ่มห้านาทีต้นไป ช่อง Workpoint ครับผมเรามองมาฟังคอมเมนต์กันสักเล็กน้อยครับผม ถ้าจะเอามันมาชกบ่อยขนาดนี้เปลี่ยนจากราชดำเนินเป็นกุนขแมสเตเดียมเถอะท่านแรกเลยนะครับท่านแรกก็จัวมาเลย ท่านต่อไปครับผมเลิกติดตามครับมีแต่มวยเขมรท่านต่อไปนะครับเขมรมาเยอะจัดช่วงนี้กุนขแม World Series ท่านต่อไปเลยครับเวทีไทยหัวใจเขมรคนไทยควรจะดูไหมส่วนผมไม่เปิดทีวีช่องนี้แน่นอนคอมเมนต์ต่อไปครับธุรกิจกัมพูชากับไทยคอมเมนต์ต่อไปเลยครับเอายอดมวยไปต่อยกับเขมรคอมเมนต์ต่อไปเลยครับรายการนี้สงสัยมีหุ้นส่วนอยู่กับเขมรไม่เอาไม่ดูมวยเขมรท่านต่อไปเลยครับผมสงสัยกุนขะแมเป็นต้นกำเนิดของมวยไทยจริงๆก็ได้เพราะเวทีมวยชั้นนำเอานักชกเขมรมาชกไม่หยุดเลยท่านต่อไปเลยครับน่าจะไปจัดที่เขมรนะท่านต่อไปครับผม rws รักเหม็นจังจัดแต่มวยเหม็น ท่านต่อไปเลยครับ รายการอื่นค่าตัวเป็นล้าน รายการนี้เอาเขมรมาชกเพราะถูก มันดูถูกคนไทยมากไปแล้ว ท่านต่อไปเลยครับผม รายการกุนขะแมร rws ท่านต่อไปเลยครับ ท่านนี้เป็นชาวกัมพูชาครับผม เป็นคนรักเขมร แต่ถ้าเล่นเงินเล่นไทย เพราะผลลัพธ์ไม่ยากที่จะคาดเดา ท่านต่อไปเลยครับ ขอบคุณสนามไทยที่ให้โอกาสนักกีฬาชาวกัมพูชาเสมอมา ท่านต่อไปนะครับ เสม็ดสู้สู้ ท่านต่อไปเลยครับผม มาเถอะเราต้องให้กำลังใจเขา อันนี้เป็นชาวกัมพูชาครับผม ท่านนี้บอกว่าเลิกติดตามครับ มีแต่มวยเขมร ท่านต่อไปครับผม ท่านนี้ เป็นชาวกัมพูชาครับผม เสือซูม่อนเสม็ด ชนะแน่นอน ท่านต่อไปเลยครับ เจอของแข็งอีกแล้วลุงเสม็ด ต่อไปเป็นคอมเมนต์สุดท้ายครับผม ท่านนี้เป็นชาวกัมพูชาครับผม ขอบคุณไทยอารีนาที่มอบโอกาสให้กับนักเตะเขมรเสมอมา ขายไม่ได้ และไม่ค่อยได้ตีในกัมพูชาไปแข่งชิงแชมป์ที่ประเทศไทย ยืนยันว่าอันดับประเทศไทยเป็นได้แค่ B หรือ C ของกัมพูชาเท่านั้น และขอบคุณที่คุณให้ความสำคัญกับศิลปะการป้องกันตัวของเขมร ครับผมก็ คอมเมนต์สุดท้ายอุ่นใจเชียว ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมสวัสดีครับ